พี่โก้หวังถึง ranking อะไรหรือเปล่าครับพี่
เอ่อคือ ranking ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผลพลอยได้ แต่แน่นอนเราต้องการจัดสิบเอ็ดตัวแรกในการเจอกับไชนีสไทเป แล้วก็ได้ลองตัวผู้เล่นหน้าใหม่ที่ดึงเข้ามาว่าสามารถเล่นได้โดดเด่นขนาดไหน หรือกล้าเล่นไหม แล้วก็ตัว support ในเกมนะครับ ฉะนั้นใน ยี่สิบสาม คนเนี่ยเราต้องการให้ทดแทนได้หมดนะครับ ซึ่งเราก็เน้นผลด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถทำผลงานได้ดี ranking มันก็จะขึ้นใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแต่แน่นอนเป้าหมายสุดก็คือทำไงจะได้ สาม แต้มจากไชนีสไทเปนั่นคือเป้าหมายสูงสุด เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ปล่อยเด็กกลับบ้านเลยนะ ตั้งแต่เล่นกับเวียดนามเสร็จนะครับ ฉะนั้นทุกคนยังมีความมุ่งมั่นอยู่
เกมรับที่พี่โก้เป็นห่วงตอนนี้ ดูแล้วนี่ถึงเวลาอีกประมาณสี่วันก่อนเจอกับบาห์เรนนี่มันจะดีขึ้นขนาดไหน
ดีขึ้นดีขึ้นนะ เพราะว่าแมตช์แมตช์เนี้ยมันมันได้ตัวที่ลงตัวพอสมควรนะครับนะ ก็คิดว่าเราก็ได้จะได้พิสูจน์กับบาห์เรนนี่แหละนะครับ